สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทนายเจมส์ตอบชัด หลังหลายคนแห่สงสัย ยังเป็นทนายให้ดีเจแมนพัฒนพล และใบเตยสุธีวรรณในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี อยู่หรือไม่ จากกรณีดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยเตรียมเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบ ดี เอส ไอ จากกำหนดการเดิม สามสิบ กันยายน เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม แทนปรากฏการณ์ล่าสุดได้ส่งตัวแทนจากทนายความส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตย เดินทางมายัง ดี เอส ไอ พร้อมส่งหนังสือขอเลื่อนนัดหมายไปอีก สิบห้า วัน จากเดิมที่ต้องเข้ามาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนแทนนั้น นอกจากนี้ยังมีการจับตาด้านทนายเจมส์ นิติธรแก้วโต ว่าเหตุใดถึงไม่ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ด้วย จนมีเสียงลือว่าทางทนายเจมส์ได้ถอนตัวจากคดีนี้ไปแล้วล่าสุดมีการเปิดเผยถึงข้อสงสัยนี้ โดยทางทนายเจมส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้ตนยังเป็นทนายความของดีเจแมนพัฒนพล และใบเตยสุธีวรรณอยู่ไม่ได้ถอนตัวอย่างที่มีข่าวลือบอก และกำลังรวบรวมเอกสารทางคดีให้ครบจึงต้องใช้เวลาพอสมควร ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ